มาดูนี่กันครับ พอดีลูกค้าเอารถมาแก้ฟิล์มกรองแสงบานหน้าไว้พอดีมันเป็นมีรอยขีดๆอยู่ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่คราวนี้รอบนี้มาผมสังเกตเห็นว่ารถไม่เหมือนเดิม ดูแล้วเป็นปื้นๆเช็ดไม่ออกนะครับ เช็ดไม่ออกล้างไม่ออกเห็นไหมเป็นคราบๆขาวๆ เต็มเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมเป็นปื้นๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับเกิดจากนะครับผมสันนิษฐานได้เลยเพราะเจอมาหลายคัน คือลูกค้าซื้อน้ำยาเคลือบแก้วมา DIY เคลือบเองที่บ้าน แล้ว เช็ดไม่ทันนะครับคือน่าจะลงทิ้งไว้ทั้งคันแล้วมาไล่เช็ดมันเช็ดไม่ทัน มันก็เลยแห้งเป็นคราบๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นทั้งคันเลย อันนี้คืองานหนักมากนะครับ เพราะว่าวิธีการแก้ไขตอนนี้ก็คือมันต้องขัดทั้งคันนะครับ แล้วมันต้องเป็นการขัดสีแบบ PCS นะครับตอนนี้นี่ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ถ้าถึงชิ้นนี้มันขัดไม่ได้นะ มันจะเช็ดไม่ค่อยออกยิ่งไปขัดมันจะยิ่งซีด อันนี้อาจจะต้องเบิกชิ้นนี้ใหม่เลยนะครับ ตรงกระจกนี่ยังแก้ง่ายนะครับ ยังใช้ใบมีดโกนสไลด์ได้ แต่สีรถเนี่ยต้องขัด PCS นะครับ เป็นหมดเลยนะครับ ก็ นะเป็นคราบๆเห็นไหมปื้นๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูจุดอื่นๆนะครับ มีอีกเยอะ บริเวณด้านหลังนี้ก็จะมีตรงนี้เห็นไหมเป็นคราบๆตรงนี้เห็นไหม เป็นคราบๆก็คือหมดเลยทั้งคันเลยนะครับ เนี่ยเป็นคราบๆอย่างเงี้ยนะเห็นไหม เดี๋ยวดูด้านข้างด้านข้างเนี่ย ถ้าวันนี้มีแดดนะจะมองเห็นชัดตอนนี้มันมีเนี่ยก็จะเห็นเป็นคราบๆขาวๆเห็นไหมเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย นะเห็นไหมเป็นผิวแบบด้านๆนะครับ เป็นผิวด้านๆหมดเลยทั้งคันเลยทั้งคันเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่แก้ไขนะครับ มันจะดูเป็นด้านขึ้นเรื่อยๆมันจะขาวขึ้นเรื่อยๆเหมือนรถที่ใช้งานแล้วตากแดดมาแบบ 5-6 ปีมันจะดูเหมือนรถแบบ 6-7 ปีขึ้นไปมันจะดูด้านๆกระด่างกระดำทั้งหมด แก้ไขด้วยการขัดสี PCS ใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้จะเคลือบใหม่นะครับ ผมก็แนะนำถ้าจะเคลือบเอง ลงนะครับ ถ้าใช้คนเดียวเนี่ย ทำทีละครึ่งชิ้นแล้วก็รีบเช็ด ลงน้ำยาเสร็จปุ๊บรีบเช็ดเลย แต่ถ้าทำให้ดีทำ2คนนะครับ ในโรงรถที่บ้านทำตอนแดดร่มๆนะครับ เช่นตอนเย็นหรือตอนเช้านะครับ เพื่อให้อย่าให้อากาศร้อน ลงน้ำยา1ชิ้นได้มาลงแล้วประมาณถึงครึ่งชิ้นปุ๊บให้อีกคนหนึ่งเอาผ้าเช็ดตามเลย แล้วเตรียมผ้าไว้สัก 3-4 ผืนสำหรับรถไซส์นี้ เวลาเช็ดแล้วมันเช็ดเป็นคราบๆแล้วให้เปลี่ยนผ้าทันทีนะครับ นะไม่อย่างนั้นเป็นสภาพนี้งานแก้แพงกว่างานเคลือบใหม่นะครับ